สวัสดีค่ะพบกับครูสาวนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระภาษาไทยกันนะคะเริ่มสระแรกเลยนะคะสระอะออกเสียงอะ สระอะออกเสียงอะสระอะนะคะเป็นสระเสียงสั้นนะคะอ่าเมื่อมาผสมกับพยัญชนะสระอะจะอยู่ข้างหลังนะคะพยัญชนะอย่างเช่นพยัญชนะตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆใช่ค่ะมอม้ามอใช่ไหมคะมอม้าจะอยู่ข้างหน้าสระอะทุกครั้งนะคะ อ่าตัวนี้อ่านว่ามอ อะมะ มอ อะมะ ชอ อะชะ ชออะชะ คอ อะคะ คอ อะคะ รอ อะระ รอ อะระ ทอ อะทะ ทอ อะทะค่ะนี่คือพยัญชนะผสมกับสระอะนะคะเด็กๆต้องไม่ลืมนะคะว่าสระอะจะอยู่ด้านหลังเสมอนะคะ ต่อไปเป็นการผสมคำแบบ จากภาพนะคะอย่างเช่นมีสระอะใช่ไหมคะ แล้วก็มีรูปภาพมาให้เด็กๆแบบนี้ เด็กๆเห็นภาพอะไรคะค่ะคือภาพช้างนั่นเองภาพช้างผสมกับสระอะ เด็กๆมองเห็นภาพช้างเนี่ยเด็กๆคิดถึงพยัญชนะตัวอะไรคะ ใช่ค่ะภาพช้างคือพยัญชนะตัวชอช้างนั่นเองเราก็อ่านได้เลยนะคะผสมกันได้เลยค่ะสะกดว่าชออะชะ เห็นไหมคะง่ายๆแค่ดูรูปภาพภาพเป็นสัญลักษณ์ของพยัญชนะไทยใช่ไหมคะอ่าต่อไปนะคะ นี่คือภาพอะไรคะ ค่ะภาพม้าเด็กๆคิดถึงพยัญชนะตัวอะไรคะ อ๋อแน่นอนอยู่แล้วต้องเป็นมอม้ามอนั่นเองผสมกับสระอะ มอ อะมะ อีกสักหนึ่งภาพนะคะ อ่านี่คือภาพจานภาพจานคิดถึงพยัญชนะไทยก็คือ จอจานนะคะจอจานจอผสมกับสระอะ จอ อะจะง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะเด็กๆได้ใบงานไปแล้วเด็กๆลองทำดูที่บ้านนะคะ ต่อไปเราจะไปดูสระต่อไปนะคะสระต่อไปก็คือ สระอา นะคะ สระอาออกเสียงอา สระอาออกเสียงอา สระอาเป็นสระเสียงยาวนะคะนี่สระเสียงยาวนะคะ เมื่อผสมกับพยัญชนะ สระอาจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ตัวงองูงอนะคะ เห็นไหมคะ สระอาจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะนะคะ ผสมการเอ่ออ่านว่างอ อา งา งอ อา งา ตอ อา ตา ตอ อา ตา ขอ อา ขา ขอ อา ขา ยอ อา ยา ยอ อา ยา นอ อา นา นอ อา นา อ่า แล้วเราก็ไปดูผสมคำแบบที่สองกันเลยนะคะ ก็คือผสมคำจากภาพนั่นเอง นี่คือสระอานะคะ แล้วมีภาพมา อย่างเช่น ภาพอะไรเอ่ย ค่ะ ภาพงู เด็กๆคิดถึงพยัญชนะตัวอะไรคะ ค่ะ ตัวงองูนั่นเองนะคะ อ่า ผสมคำ งอ อา งา ต่อไปค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพไข่นะคะ ภาพไข่เด็กๆคิดถึงพยัญชนะตัวขอไข่นะคะ นี่ไงคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ สระอาจะอยู่ข้างหลังทุกครั้งนะคะ ขออาขา ขออาขา อีกสักหนึ่งภาพนะคะ ภาพอะไรเอ่ย ค่ะ ภาพหนู เด็กๆคิดถึงพยัญชนะตัว นอหนูนั่นเองนะคะ อ่า อ่านว่า นอ อา นา นอ อา นา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆแค่นี้ เด็กๆฝึกทำที่บ้านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนสระอะ แล้วก็สระอา นะคะ สระอะออกเสียง อะ สระอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระอาออกเสียง อา สระอาเป็นสระเสียงยาว ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ